สวัสดีครับพี่น้องบ้าวแปรลุยสานครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับ มาเบิ่งไห้เบิ่งนาครับพี่น้องตอนนี้ก็คือ ฝนตกหนักสองสามมื้อมานี่นะครับ พี่น้องน้ำก็เริ่ม ท่วมเขาพี่น้องนี่ สิพามาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมเขาแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปให้อาหารปลานะครับ ไปเบิ่งผักบ่อผักบุ้งที่ปลูกไว้ล่ะครับ ว่ามันเอ่อไปถึงไหนแล้วนะครับ มันมียอดบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม อันนี้เนาะพี่น้องสิเป็นบรรยากาศอยู่หน้าครับผม น้ำเริ่มท่วมเขาพี่น้องว่านปุ๋ยบ่ทันได้เด้อครับ ตอนนี้ มีแต่น้ำหลายน้ำหลายอยู่ครับ พี่น้อง ล้น ขั้นหน้าหากันเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง พุ่นครับ หมองคุ้มน้ำกระท่วมเขา เรียบร้อยครับ ผม มิดปลายเขาเรียบร้อยครับ พี่น้องนี่ พุ่นนะครับเบิ่งบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับ พาพี่น้องมาแวะเบิ่ง หน่อไม้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อแห้งบ่ครับนี่ อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับปลูกไว้สามปีแล้วครับพี่น้อง โอ้มีหนออยู่ แท่งหนอขึ้นสองสามหนออยู่พี่น้อง ฝนตกแล้วมันก็น่าจะขึ้นอยู่ครับนี่ บงใหญ่แล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ น้ำสางหรือบ่อเลี้ยงปลาเฮ้าพี่น้อง น้ำมันหลายเลยกอบัวมันเริ่มถอนขึ้นครับผมนี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งซูมเบิ้งไกลๆอันนี้เป็นบัวแดงนะครับ น้ำมันหลายครับ พี่ อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยปลูกผักติ้วไว้สองต้น ปีนี้ก็รอดอยู่ครับรอดตายแล้ว อันนี้คือต้นผักติ้วครับผม พาพี่น้องมาดู ยอดผักติ้วงามๆพูนครับ ยอดเอาไปแกงใส่ปลาเนาะพี่น้อง พี่ครับอีกต้นหนึ่ง ต้นบ่ใหญ่ดอกครับต้นบ่สูง เพียครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งยอดผักติ้วใกล้ๆน้ำกัน เอาไปใส่แกงปลาพี่น้อง พุ่น ทางพุ่นกับน้ำล้นสาแล้ว น้ำล้นสาน้ำล้นบ่อแล้วครับผม ไปพาพี่น้องไปให้อาหารกบอาหารปลากันครับผม บรรยากาศรอบบ่อ เลี้ยงปลาครับ น้ำไหลครับปีนี้ครับพี่น้องน้ำมารอบเดียวเลย นี่พี่น้องกบ กบอยู่ข้างบ่อครับ พวกหัวหมอกกอกแม่แกกอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับเห็นตัวกบบ่ครับ นี่พี่น้องตัวนี้กบตัวเขียวเขียวบักงามเลยครับนี่
ตะเปะ ยับยับ
นี่ครับพี่น้อง ปลูกผักบุ้งแก้วไว้ข้าง คูนาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง แท่งยอดหลายพี่น้องเนี่ยครับ ปลูกอยู่ปลูกกินไว้ข้างกันแท้นี่แหละครับพี่น้อง เพี่ครับ มีแต่ยอดใหญ่ๆ ปีหน้าสิขยายเป็นทางการเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งทางพี่กันครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นกระสังพี่น้องครับผม เป็นกระชังเลี้ยงปลา เจียวเงียเมื่อวานให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ทั้งหมดหกกระสังพี่น้อง ปลูกมันแก้วไว้ข้างบ่อ พี่น้องเห็นกบบ่ครับนี่ เลี้ยงกบแบบธรรมชาติปล่อยกบแบบธรรมชาติครับ <laughs> บักหลายเด้พี่น้องทางพี่ พุ่นน่ะ ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น มีแต่กบนะครับ พี่น้องหายางเบิ่งกบกัน โอ้ยพี่น้องข่อยตกตม พี่พี่พี่น้องข่อยตกตม เปียกเบิดแล้วมึงจะเจอพี่น้องเบิ่งว่าดิ แม่ตายตาย ตกตม เปียกเลยครับ โอ้ย อันนี้ปลาในกระสังครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ
เริ่มวันทั้งหมดทางมั้งครับ
ปลาดุกตัวใหญ่ดีนะ ปลาดุกตัวใหญ่แถวแวมอาทิตย์เดียวนึงคือตัว ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนด้วยครับที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเป้หลงอีสานมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำ อยู่ในนาน้ำท่วมเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ